คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีแนวทางเลขเด็ดงวด 16 มีนาคม 64 มาฝากท่านผู้ชมครับ ก็เป็นเลขชุดเน้นของอาจารย์ดุ่ยภรัญฯครับ ล่าสุดอาจารย์ดุ่ยภรัญฯได้ตอบคอมเมนต์ FC ทาง Facebook ส่วนตัวพร้อมโชว์ตัวเลขครับ อาจารย์ดุ่ยภรัญฯบอกว่าบนล่างนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณก่อนตาม อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออก เราไปดูครับ อาจารย์ดุ่ยภรัญฯจะให้เลขอะไรมากันบ้างครับ มากันแล้วครับ อาจารย์ดุ่ยภรัญฯก็โชว์ภาพตัวเลขครับ 16 มีนาคม 2564 เป็นชุดตัวสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินครับ ในฝั่งตัวเลขชุด 2 ตัวสีแดงครับ 14 34 94 ชุดฝั่งขวามือเป็นฝั่งชุดสีน้ำเงินครับ ชุด 2 ตัว 17 44 47 ครับ อาจารย์ดุ่ยภรัญฯก็ให้โชคให้ชัยมาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดที่ 16 มีนาคม 2564 ที่จะถึงนี้นะครับงั้นก็ขอขอบคุณอาจารย์ดุ่ยภรัญฯนะครับ ที่มอบเลขเด็ดเลขสวยมาฝากท่านผู้ชมนะครับ และแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม โชคดีมีชัยในวันที่ 16 มีนาคม 64 ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ